สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับ PLC Center ของเรานะครับ และสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะพามาดูวิธีการ Upload download นะครับของเจ้าตัว เอส เซเว่น หนึ่งพันสองร้อย กันนะครับ ซึ่งเป็น พี แอล ซี ค่าย Siemens นะครับ จริงๆแล้วผมมีโอกาสได้เขียนเจ้าตัว พี แอล ซี Siemens อยู่หลายครั้งเหมือนกันนะครับ แต่ก็ ไม่ได้มีโอกาสได้ถ่ายทอด วิธีการสักเท่าไหร่นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ถือว่าเป็นคลิปแรกๆนะครับ หลังจากก่อนหน้านี้นะครับ ผมมีคลิปในการติดตั้งตัว พี แอล ซี Siemens กันแล้วนะครับ ซึ่งถ้าใครยังไม่ได้ติดตั้งนะครับ ผมแนะนำให้ย้อนกลับไปดู วิดีโอนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับ เป็นการติดตั้งตัว เทีย Portal สิบห้า นะครับ ซึ่งเจ้าตัวหน้าตาของโปรแกรมก็จะมีลักษณะ หน้าตาแบบนี้นะครับ นะครับ ให้เราไป download แล้วก็ติดตั้งกันได้เลยนะครับ ครับ แล้วก็สำหรับตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการ Upload download เจ้าตัว พี แอล ซี Siemens กันนะครับ ว่า มันจะมีวิธีการแล้วขั้นตอนยังไงนะครับ วิธีการเช็คว่า เอ๊ะทำไมเรา download ไม่ได้นะครับ แล้วมี trick อะไร นะครับ ในการ download นะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่านะครับ เบื้องเบื้องต้นนะครับ อุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมนะครับ ก็จะมี พี แอล ซี นะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยผมใช้เป็น เอส เซเว่น หนึ่งพันสองร้อย นะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็อุปกรณ์ก็จะมีสายโหลดนะครับ สายโหลดคือสายแลนตัวนี้นะครับ เป็นสายแลนนะครับ นะครับ เท่าที่เห็นตรงนี้นะครับ นะครับ อ่า แล้วก็ตัวนี้ผมเสียบเข้าคอมพิวเตอร์เรียบร้อยแล้วนะครับ อันดับแรกนะครับ เราต้องเช็คก่อนว่าสายแลนของเราเนี่ยกับตัว พี แอล ซี เนี่ยกับคอมพิวเตอร์ของเราเนี่ยมัน ลิงก์ถึงกันหรือยังนะครับ วิธีการนะครับ เอาง่ายๆนะครับ บ้านๆก็ได้นะครับ ก็คือ อันดับแรกคือเราเช็คไฟตรงนี้นะครับ ตัวนี้มันจะมีเขียนว่าลิงก์นะครับกับ อาร์ เอ็กซ์ ที เอ็กซ์ นะครับ ผมยกให้ดูใกล้ๆนะครับ อ่าเห็นไหมครับลิงก์กับ อาร์ เอ็กซ์ ที เอ็กซ์ นะครับ ถ้าผมถอดออกเนี่ย สังเกตนะครับ เกิดอะไรขึ้นนะครับ ไฟจะไม่ติดนะครับ เพราะนั้นให้เราเช็คตรงนี้ก่อนนะครับ อันดับแรก ถ้าเราเสียบปุ๊บแล้วก็ไฟติดเนี่ย แสดงว่าเราสามารถที่จะ สายของเรานะครับ กับตัวคอมพิวเตอร์เนี่ยก็คือลิงก์กันได้นะครับ อันดับแรก อ่าโอเคนะครับ อันดับถัดมานะครับ ให้เราไปเช็คที่ตัวของคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับผมใช้ Windows สิบ นะครับ ผมคลิกตรงนี้ได้เลยนะครับ จากนั้นนะครับคลิกที่ Network Internet Setting นะครับ ไปในส่วนของ อินเทอร์เน็ตตัวนี้นะครับ แล้วก็ไปที่ Change Adapter Option นะครับ ตัวนี้นะครับ นะครับ เรามาเช็คกันก่อนนะครับว่า สายของเรานะครับที่เชื่อมต่อเห็นไหมครับ มันมีหลายช่องนะครับ ให้เราเช็คก่อนว่าตรงเนี้ยของเราเนี่ยเราเชื่อมต่อกับตัวไหนกันแน่นะครับ โดยการนะครับ โดยการถอดสายแลนออกนะครับ อ่าเดี๋ยวผมถอดให้ดูนะครับ ถอดสายแลนตรงนี้ออกนะครับ อ่าแล้วดูกันนะครับ ว่าตัวไหนมันจะดับนะครับ ในคอมพิวเตอร์ของเราอ่ะเห็นไหมครับ ตัวที่ดับก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะอ่าโอเคนะครับ เดี๋ยวผมเสียบเข้าไปใหม่นะครับ เมื่อเรารู้แล้วนะครับว่าเป็นตัวไหนนะครับ สิ่งที่เราต้องทำถัดมาก็คือ ให้เราจำชื่อการ์ดตัวนี้นะครับนะครับ ชื่อการ์ดตัวนี้เป็น Realtek นะครับ พี ซี ไอ อี นะครับ ตัวนี้ Family Controller ตัวนี้นั่นเองนะครับ อ่ะโอเคนะครับ พอเราจำการ์ดตัวนี้ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปเปิดโปรแกรมกันนะครับ ผมจะทำการอัปโหลดนะครับ ตัว พี แอล ซี กันนะครับ อัปโหลดนะครับ วิธีการนะครับ อันดับแรกก็คือให้เราเปิดตัวโปรแกรมขึ้นมาครับ ที ไอ Portal สิบห้า นะครับ ตัวนี้ผมใช้ นะครับผมคลิกเปิดขึ้นมานะครับ ตอบ yes นะครับ ตัวนี้นะครับ ถ้าถ้าสังเกตนะครับ ผมจะ ผมจะไม่ตั้ง ไอ พี นะครับ ไม่ fix ไอ พี นะครับ Property นะครับ คลิกขวา Property นะครับ ไม่จำเป็นต้องตั้ง ไอ พี นะครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมออกให้เลยนะครับ ตัวนี้ ตั้งเป็น auto ก็ได้นะครับ โอเคนะครับ ผมไม่ fix ไอ พี นะครับ จะ fix หรือไม่ fix ก็ได้นะครับ ตัวนี้ผมไม่ fix นะครับ จากนั้นนะครับ จากนั้นให้เรานะครับ มาที่ create นะครับ create new project นะครับ ตั้งชื่อนะครับเป็น ผมตั้งชื่อเป็น upload test แล้วกันนะครับ จากนั้นนะครับกด create นะครับ รอสักครู่นะครับ รอสักครู่นะครับอ่ะจากนั้นนะครับมาที่ config a device ตัวนี้นะครับ จากนั้นนะครับ add new device นะครับ add new device นะครับ โดยนะครับ ตัวนี้เราสามารถตั้งชื่อได้นะครับ ผมตั้งชื่อเป็น พี แอล ซี ศูนย์หนึ่ง แล้วกันนะครับ ทีนี้นะครับให้เราเลือกนะครับตำแหน่งของ controller ตรงนี้นะครับ จากนั้นนะครับให้เรามาเลือกรุ่นของ ซี พี ยู ของเรานะครับ ซึ่งของผมใช้ เอส เซเว่น หนึ่งพันสองร้อย นะครับ ผมก็เลือกตรงแท็บตรงนี้นะครับ เลือกแท็บ ซี พี ยู นะครับ drop down ลงมานะครับ ให้เรามาเช็คที่ตรงนี้นะครับ unspecified นะครับ ตัวนี้นะครับ การเลือก unspecified เนี่ยหมายถึงว่าเราเนี่ยไม่รู้ว่าตัวเรารู้ว่าตัว ซี พี ยู เนี่ยคือรุ่นไหนนะครับ แต่บางครั้งเนี่ยเราไม่รู้ว่าเฟิร์มแวร์หรือรุ่นของมันเนี่ยที่มาต่อตรงเนี้ยมันมันคืออะไรนะ เพราะว่ามันโดนปิดอยู่นะครับ บางครั้งต่อด้านข้างตรงนี้นะครับ ซึ่งนะครับผมให้ดูตรงนี้นะครับเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยด้านข้างนะครับ มันจะเขียนตามนี้นะครับ แต่นะครับ แต่บางครั้งนะครับ มันจะมีโมดูลด้านข้างตรงนี้นะครับ มาต่อ พอมาต่อปุ๊บเราไม่สามารถมองเห็นตรงนี้ได้นะครับ เราก็เลยใช้วิธีนี้นะครับ ในการอัปโหลดโปรแกรมขึ้นมานะครับ อีกอย่างหนึ่งบางครั้งนะครับ เราต้องการแก้ไขโปรแกรมนะครับ ที่คนอื่นเขาเขียนไว้นะครับ เราก็ใช้วิธีนี้นะครับ จากนั้นนะครับ อ่าโอเคนะครับ ผมเลือกตรงนี้นะครับ เวอร์ชันก็เป็นเวอร์ชัน สี่จุดสอง นะครับ เวอร์ชันล่าสุดนะครับ ตัวนี้ ผมกด add ไปนะครับ add ไป รอสักครู่นะครับอ่าเราจะเราจะเข้าสู่หน้าตาของโปรแกรมนะครับ หน้าตาแบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับให้เรากด detect ตัวนี้ครั้งหนึ่งนะครับ กด detect เพื่ออะไรครับตัวนี้เพื่อให้ตัวของโปรแกรมเนี่ยค้นหา พี แอล ซี รุ่นของ พี แอล ซี ของเราโดยอัตโนมัตินะครับ ตัวนี้นะครับให้เราเลือกเป็น Profinet นะครับ พี เอ็น ไอ อี นะครับ หมายถึง Profinet นะครับ Profinet ไอ อี นะครับ จากนั้นนะครับตรงนี้นะครับก็คือให้เราเลือกการ์ดแลนที่ผมบอกเมื่อกี้นะครับ เป็น Realtek พี ซี ไอ อี นะครับ Family Controller ก็คือตัวนี้นั่นเองนะครับ ตัวนี้ของเรานั่นเองนะครับ นี่ตัวนี้นะครับเห็นไหมครับ ตัวนี้นะ อ่า โอเค ตรงกันแล้วนะครับ จากนั้นนะครับ อ่า เลือกก่อนนะครับ จากนั้นนะครับ กด start search ครั้งหนึ่งนะครับ ขั้นตอนนี้คือโปรแกรมจะมองหา พี แอล ซี นะครับ ค้นหา พี แอล ซี ที่เราเชื่อมต่ออยู่นะครับ อ่า โอเค เห็นไหมครับ เจอแล้วนะครับ ของผมเป็น พี แอล ซี นะครับ ไอ พี ของมันชื่อว่า หนึ่งเก้าสองหนึ่งแปดจุดศูนย์จุดหนึ่งหนึ่งศูนย์ นะครับ อ่า ชื่อ device ก็คือ พี แอล ซี หนึ่ง นะครับ ผมกด detect นะครับ กด detect ตัวนี้ก็คือโปรแกรมมันจะทำการถามก่อน ถ้าเราเชื่อมต่อ พี แอล ซี ครั้งแรกนะครับ มันจะถามนะครับ มันจะ assign ไอ พี ให้เรานะครับ โดยอัตโนมัติ เราก็ตอบ yes ไปเลยนะครับ ขั้นตอนนี้ตัวของโปรแกรมจะจะสร้าง virtual ไอ พี ให้เรานะครับ โดยอัตโนมัตินะครับ อ่ะ ตัวนี้เห็นไหมครับ มันสร้าง ไอ พี เป็น หนึ่งเก้าสองหนึ่งหกแปดจุดศูนย์สองจุดสองสี่หนึ่ง ให้ผมนะครับ โดยอัตโนมัตินะครับ ผมก็ตอบโอเคไปเลยนะครับ รอสักครู่นะครับ ดูการเปลี่ยนแปลงตรงนี้นะครับ อ่ะ เห็นไหมครับ ตัวโปรแกรมก็จะ read ตัว พี แอล ซี ขึ้นมาให้เรานะครับ เห็นไหมครับ หน้าตามันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ซึ่งมันก็จะเหมือนกันกับตัวปัจจุบันที่ผม download เห็นไหมครับ อ่า หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ รุ่นเดียวกันนะครับ จากนั้นนะครับ ขั้นตอนที่เราทำก่อนหน้านี้ตอนนี้นะครับ ก็คือเป็นการอัปโหลดพารามิเตอร์กับตัว config ของตัว พี แอล ซี ขึ้นมาเฉยๆนะครับ ถ้าเรามาสังเกตตรงนี้เนี่ย ตัวโปรแกรมมันยังไม่ได้ถูก download ขึ้นมานะครับ อัปโหลดขึ้นมานะครับ แล้วผมให้ดูเห็นไหมครับ เป็นโปรแกรมว่างเปล่าเลยนะครับ ตรงนี้ยังไม่มีโปรแกรมนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ อ่า นะครับ ถ้าเราต้องการที่จะอัปโหลดโปรแกรมขึ้นมานะครับ เราต้องทำการ go online ก่อนนะครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้นะครับ go online นะครับ ผมก็ทำการกด go online นะครับ ครั้งหนึ่ง จากนั้นนะครับ โปรแกรมก็จะถามนะครับว่าเนี่ยคุณเชื่อมต่อแบบนี้ใช่ไหม เราก็ปกติเลยนะครับ เหมือนเดิมนะครับ จากนั้นกด start search ตัวนี้นะครับ เพื่อมองหา พี แอล ซี ในในระบบนะครับ ในวงวงแลนของเรานะครับ อ่าเห็นไหมครับ เจอแล้วนะ พี แอล ซี ของผมนะครับ จากนั้นผมกด go go online นะครับ go online ก็คือหมายถึงให้โปรแกรมมันออนไลน์กับตัว พี แอล ซี นะครับ โอเคไหมครับ จากนั้นนะครับ ถ้าเราสังเกตตรงนี้เห็นไหมครับ ตัวนี้คือมันมองหาตัว พี แอล ซี แล้วก็มองหาโปรแกรมข้างใน พี แอล ซี เรียบร้อยเจอแล้วนะครับแบบนี้นะครับ แต่เรายังไม่ยังไม่ได้อัปโหลดมันขึ้นมานะครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้นะครับ เพราะนั้นเดี๋ยวเราจะทำการอัปโหลดมันนะครับ โดยการกดปุ่มนะครับ โดยการเลือก พี แอล ซี ตรงนี้ก่อนนะครับ เห็นไหมครับนี่ ถ้าเราเลือกตรงนี้มันจะไม่สามารถที่จะอัปโหลดได้นะครับ เราต้องมาคลิกเลือกดับเบิลคลิกเลือกตรงนี้นะครับโอเคไหมครับ เลือกตรงนี้ก่อนนะครับ ตรง พี แอล ซี หนึ่ง จากนั้นกดอัปโหลดตัวนี้นะครับ Upload from device ขึ้นมานะครับ ครั้งหนึ่ง รอสักครู่นะครับ จากนั้นโปรแกรมก็จะถามเรานะครับ ว่าต้องการอัปโหลดไหม เราก็ continue เลยนะครับ แล้วกดอัปโหลดเลยนะครับ โปรแกรมก็จะทำการดึงอ่า ladder ภายใน พี แอล ซี ขึ้นมานะครับ อ่าโอเคไหมครับ แค่นี้เองเราก็จะได้ตัวของโปรแกรม พี แอล ซี นะครับ เหมือนกันกับตัวของโปรแกรมอ่าของจริงแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ เราก็สามารถที่จะเซฟนะครับเซฟตัวโปรแกรมตัวนี้ได้นะครับ โดยการนะครับ Project นะครับ แล้วก็เลือก Save As ไปนะครับ สมมุติผมเซฟไว้ที่ Desktop ก็แล้วกันนะครับ Upload พี แอล ซี Test นะครับ กดเซฟไปนะครับ เราก็จะได้ตัวโปรแกรมนะครับ มาเก็บไว้นะครับ จากนั้นเราก็ทำการแก้ไขนะครับ แก้ไขแล้วก็ download โปรแกรมลงไปนะครับนะครับ สมมุตินะครับ ผมต้องการแก้ไขโปรแกรมนะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ ผมก็เดี๋ยวผมเอาตัวของอ่า on off ทุกหนึ่งวินะครับ มาใส่ตรงนี้เพื่อให้ตัวของไฟตรงนี้มันติดกระพริบนะครับนะครับ ทุกๆหนึ่งวิอ่านะครับ ผมก็ไปที่ตัวของ device config นะครับ เพื่อไปเปิดใช้งานบิตพิเศษของมันนะครับ บิตพิเศษนะครับ ก็ดับเบิลคลิกที่ตรง พี แอล ซี ได้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับ จากนั้น ไปที่ในส่วนของแป๊บหนึ่งนะครับ หาก่อนนะครับตัวนี้อ่า System and Clock ตัวนี้นะครับ System and Clock Memory นะครับ ให้เราติ๊กถูกนะครับ มันก็จะเปิดใช้เห็นไหมครับ Always on Always off นะครับ แล้วก็ on นะครับ ทุก ห้า วิ ทุก หนึ่ง วินะครับ ตรงนี้นะครับ อ่า ผมเปิดใช้เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่า โอเคนะครับ จากนั้นนะครับ ตัวนี้มันก็จะมาอยู่ที่ตรงแพ็กแท็กของ พี แอล ซี ของเรานะครับ อ่า เห็นไหมครับ มาแล้วนะครับ ตอนแรกไม่มานะ ตอนนี้มาเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็จะใช้ตัว on ทุกหนึ่ง sec นะครับ ก็คือ M ศูนย์จุดห้า นะครับ on ทุกหนึ่ง sec M ศูนย์จุดห้า มาใส่ตรงนี้นะครับ ตัวนี้ผมลบทิ้งไปนะครับ ผมใส่ตัวนี้เข้าไปแทนนะครับ ก็เลือกเลยนะครับ ศูนย์จุดห้า ตัวนี้นะครับ อ่าโอเคครับ จากนั้นนะครับ วิธีการ download โปรแกรมลงไปนะครับ หลังจากที่เราแก้ไขเสร็จแล้วนะ ให้เรากดปุ่มนี้นะครับ ให้เรา compile ก่อนก็ได้นะครับ compile ตัวนี้นะครับ กด compile ครั้งหนึ่งนะครับ จากนั้นนะครับ ให้เรากด download ตัวนี้นะครับ กดโหลดลงไปได้เลยนะครับ รอสักครู่นะครับอ่ะจากนั้นนะครับผมมอนิเตอร์ให้ดูนะครับ ดูการทำงานนะครับ อ่าเรากดมอนิเตอร์ตัวนี้นะครับ รูปแว่นนะครับ แล้วก็มีตัว play สีเขียวตัวนี้นะครับ โอเคนะครับ on ไหม on ไหมนะครับ เหมือนตัว clock ของเราเป็นไงครับ ไม่ทำงานนะ ผมขอเช็คแป๊บหนึ่งนะครับ ว่าเป็นเพราะอะไรนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาดูต่อกันเลยนะครับ สาเหตุที่ตัวตัวนี้ไม่ทำงานนะครับ เพราะเนื่องจากว่าการที่เราไปเปิดใช้งานตรงนี้นะครับนะครับ เราไปเปิดใช้งานตรงนี้เนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมออฟไลน์นิดนึงนะครับ ออฟไลน์ก่อนนะครับ มาที่ตัวของ System Clock นะครับ การที่เรามาเปิดใช้งานหรือเรามาตั้งค่าตรงนี้นะครับ ตั้งค่าใน พี แอล ซี ในส่วนตรงนี้เนี่ย สิ่งที่เราต้องทำนะครับ ก็คือเราต้องมีการ download นะครับ Hardware Config ก่อนเสมอนะครับ อันนี้ผมย้ำเลยนะครับ download to device นะครับ เป็น Hardware Config นะครับ ตัวนี้นะครับ ต้อง download ในโหมดออฟไลน์ก่อนนะครับ ไม่อย่างนั้นเนี่ย มันจะไม่เข้านะครับ มันจะไม่เข้าไปใน พี แอล ซี นะครับ ให้เราทำแบบนี้เพื่อความชัวร์นะครับ เมื่อกี้ผมยังไม่ได้ download ฮาร์ดแวร์นะครับ มันก็เลย มันก็เลยไม่ทำงานนะครับดังนั้นผมจะ download ฮาร์ดแวร์ลงไปก่อนนะครับ hardware config Finish นะครับ จากนั้นนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูที่โปรแกรมเราใหม่กันเลยนะครับ มันน่าจะทำงานแล้วนะครับ อ่ะเห็นไหมครับ on off แล้วนะครับ ทุกหนึ่งวิแล้วนะครับสำคัญนะครับขั้นตอนนี้นะครับ อย่าลืมเด็ดขาดเห็นไหมครับ on off ทุกหนึ่งวิแล้วนะครับโอเคไหมครับ ทั้งหมดนี้ก็คือขั้นตอนการ Upload download นะครับสำหรับใครที่ต้องการที่จะไปแก้ไขโปรแกรมนะครับ คนอื่นนะครับ หรือโปรแกรมของตัวเองก็ตามนะครับ เราก็สามารถที่จะนำวิธีนี้ไปใช้ได้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ผมก็น่าจะขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับสำหรับใครที่นะครับ ใครที่เพิ่งเข้ามาดูนะครับคลิปของผมก็ฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปถัดๆไปนะครับ ก็สำหรับนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ